การเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกถวายเป็นพระราชกุศลแล้วเป็นไปเพื่อความสุขความเจริญ
กิจกรรมบุญพิเศษเทศมหาชาติ เสริมธรรมเสริมปัญญาเสริมบารมี
ท่านประธานในพิธีพลเอกเทวมิตรพลภักดีเจเรกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
พระนางผุสดีได้ถวายแก่นจันแดงแก่พระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพระอินทร์เห็นว่าพระนางผุสดีนั้นได้สร้างความดีไว้มาก จึงประทานพรสิบประการให้เยาวมานผุสดี
กราบเรียนเชิญพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองซึ่งเป็นผู้แทนท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ป่าฝ่ารก เนไม่หยุดเนยัง ว่าร้องลาฮ่าฮ่าฮ่ามาตามทางถ้าชีเดินพลาง แกก็ร้องเพลงไป